ผ้าถุงค่ะผ้าถุงแบบป้าย free size ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะผ้าถุงแบบป้าย free size นะคะ ความยาวอยู่ที่ 35 นิ้วนะคะ ให้กับคุณพี่นะคะ คุณพี่บุญศรีนะคะ อยู่อำเภอเวียงป่าเป้านะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ บริการจัดส่งฟรีนะคะ ราคาพิเศษเนาะปกติ 1,490 บาทนะคะ วันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษ เดือนพิเศษเดือนสิงหาคมเดือนนี้ค่ะ 1,290 บาท ซื้อเป็นของขวัญของฝากซื้อใส่เองได้เลย ตัดใส่เองได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ลายขอสีดำนะคะ คุณพี่สั่งซื้อเข้ามา 2 ตัวนะคะ 2 ผืนนะคะ คุณลูกค้าค่ะเจ็ดนี้ค่ะลายขอสีดำนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นลายลิซ่าสีกรมค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายลิซ่าสีกรมนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ ผ้าถุงแบบป้าย free size ผ้าถุงแบบป้าย free size ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าค่ะด้านในอัดผ้ากาวเรียบร้อย ด้านในอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเก็บทรงให้เรียบร้อย เก็บทรงให้เรียบร้อยพร้อมใส่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณพี่บอกว่าเอว34 ใส่ได้เลยจ้ะเพราะว่าถ้าเป็นนะคะผ้าถุงแบบป้าย free size เนี่ยเอวได้ตั้งแต่ 26 นะคะ 26 นิ้วนะคะ จนถึงเอว36 เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะใส่ได้เลยจ้ะนุ่มใส่เอว30 นะนุ่มใส่เอว30 นะคะ นี่เลยค่ะ แบบนี้เลยนะนี่เลยค่ะ นะคะผ้าถุงแบบป้าย free size จ้า สีกรมนะคะอันนี้สีกรมนะคะ ลายลิซ่าสีกรมค่ะนี่เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งตัดนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ยินดีเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวให้ทางร้านเราติดตะขอให้ได้นะคะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะ อันนี้คุณพี่บอกว่าเดี๋ยวจะไปติดตะขอเองเนาะนุ่มแถมตะขอไปให้2ชุดนะคะพี่คะติดด้านชุดด้านในแล้วก็ชุดด้านนอกได้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นผ้าถุงแบบป้าย free size นะคะผ้าถุงแบบป้าย free size อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าขาราคา 1,290 บาท จากปกติ 1,490 บาทนะคะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะผืนต่อไปค่ะ คุณลูกค้าบอกว่าขอเป็นสีดำสีดำลายขอ สีดำลายขอได้เลยจ้านี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถซักเครื่องได้สีไม่ตกลายไม่ลอกนะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าทอเครื่องนะคะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เนื้อผ้าสวย เนื้อผ้าบางเบาพรีเมียมมากๆเลยค่ะ สวมใส่ได้เลยนะคะ ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ใส่ง่ายๆ สบายๆค่ะ มีตะขอแถมให้2ชุดนะ คุณลูกค้าค่ะติดชุดแรกนะคะ คุณลูกค้าวัดเอวแบบนี้เลยนะนี่ค่ะ เอวอย่างนี้นะคะ ก็ติดตะขอชุดแรกแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะวนขอบผ้าถุงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนนะคุณลูกค้าจ๋าก็จะมาเป็นแบบป้ายด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็ติดตะขอชุดที่2บริเวณนี้นะคะ คุณลูกค้าเนาะใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ง่ายใส่สบายรวดเร็วทันใจและที่สำคัญค่ะผ้าถุงรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับตะขอได้เอง สามารถปรับตะขอได้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอ้วนขึ้นหรือผอมลง เราสามารถขยับตะขอได้เลย ขยับตะขอได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะก็ใส่สวย ใส่สวยพรีเมียมได้เหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะลายขอนะคะลายขอสีดำนะคะผ้าถุงลายขอสีดำผืนนี้ค่ะ แบบป้าย free size นะคะ คุณลูกค้าค่ะราคาพิเศษ 1,290 บาท 1,290 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม และที่สำคัญมีของขวัญของฝากของที่ระลึกนะคะ มอบให้คุณลูกค้าด้วยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าเลือกช็อปได้เลยนะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่เลย 1,290 บาท ผ้าถุงลายขอสีดำจ้า อีกผืนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีกรมนะคะ สีกรมลายลิซ่านะคุณลูกค้าค่ะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะ ชอบผืนไหนอะไรยังไงนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านเรานะคะ บริการจัดส่งให้เนาะคุณพี่อยู่จังหวัดเชียงรายก็จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม พื้นที่ห่างไกลอะไรยังไงก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ service ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เต็มใจบริการให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณลูกค้าขายังไงนะ ถ้าชอบผ้าถุงนะถ้าชอบผ้าถุงแบบว่าที่นุ่มสวมใส่เนาะที่นุ่มจะได้ใส่ประจำอะค่ะที่ใส่คู่กับเสื้อเนี่ยเนาะ ที่เป็นเสื้อผ้าไหมผสมฝ้ายแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้า หรือว่าถ้าแจ้งทางร้านเราตัดเสื้อได้เลยอ๋อนี่คุณพี่บุญศรีบอกว่าตัดเสื้อให้ด้วย1ตัวที่เป็นคอวีจะตัดเป็นคอวีแล้วก็เป็นแขน3ส่วนนะเดี๋ยวตัดให้นะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวรอบนี้ขออนุญาตนะคะจัดส่งผ้าถุงไปให้ก่อนแล้วกันนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวเสื้อจะส่งตามไปนะคะเดี๋ยวเสื้อจะส่งตามไปอีก1ครั้งนะคะคุณลูกค้ายังไงก็ฝากด้วยนะคะสนใจสั่งตัดเสื้อสนใจสั่งตัดผ้าถุงสนใจสั่งซื้อของขวัญของฝากของรับไหว้ของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกงานเกษียณร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะโทรมานะคะ 0890416008 0890416008 หรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0890416008 เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยค่ะคุณลูกค้าคะติดต่อง่าย confirm เลยจ้าจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะรับประกันนะคะสินค้าตรงปกแน่นอนค่ะตามนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วเข้าชมคลิปย้อนหลังได้เลยเพราะว่าทางร้านของเรานะคะมีคลิปเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ดูได้ช็อปนะชอบรุ่นไหนแบบไหนจดไว้เลยเนาะหรือว่า capture หน้าจอไว้หรือว่านะคะ capture หน้าจอไว้ได้เลยค่ะและ add ไลน์มานะ add ไลน์มาหานุ่มได้เลยค่ะ 0890416008 ได้เลยนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามจากคุณลูกค้าเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ